นี่นะ
สู้สู้
สู้สู้สู้
สู้ สู้
พี่เบนเอาออกใหญ่ๆเลย
แตงโมสู้
แม่ใหญ่เลยไหวไหมไหวไหม
แตงโมสู้สู้
เรานอน
ไม่ได้
นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวน้องใหม่เชียงตุงแล้วนะคะ ว่าจะทำการอะไรนะ
ใช่แล้วค่ะ
แข่งขันการกินแตงโมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็เราจะไป
อุ้ยไม่ใช่แตงโมมาม่า
แตงโมโอ้ ดื่ม
พูดผิด
มาม่านะคะมาม่า
มาม่าใช่แล้วค่ะ
มาม่าเผ็ดนะคะ มาม่ามาล่าเผ็ดนะคะแล้วไปติดตามชมนะว่าจะสนุกแค่ไหนเนาะงานนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็คืองานกิจกรรมการแข่งขันกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็หลายๆกลุ่มหลายๆนั่นเลยนะคะ
ตกใจแน่นอนพี่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
น้ำตากลุ่มไหนจะ
FC หน้าน้องหอมนม
มี
นั่นน้ำตาจะไหล
ใครบ้างนะ อันนี้คือ ไปดูว่ามีใครบ้างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหอมเชียงตุงค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ น้องหงนะคะ สวัสดีน้องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าเอ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อันนั้น ส
สวัสดีค่ะ
ปากมาสวยเลย
วยสวยสวยสวยอันนี้ค
อันนี้คือเพจื
อแพ้นะคะ โดนทำโทษแบบนี้นะคะแต่เมื่อกี้ทำโทษยังไงนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ธนาคาร
ธนาคารเต็มหน้าเลยนะคะ
ยังสวยอยู่เลยยังสวยอยู่เลยเออ
ใช่ธนาคารเขาสวยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องทิพย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะมืดๆหน่อยนะคะ
เมื่อไหร่
นี่โดนทำโทษอะไรนะ
ฟัน
ลิปสติกนะคะ เราจะมีสองกลุ่มเนาะสองกลุ่มนะคะนี่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องโบฟองนะคะ
นะคะ
ไปเลยเดี๋ยวเราจะไป
โอเคเราก็ตั้งแล้วตั้งโต๊ะละ
ตั้งโต๊ะกำลังตั้งโต๊ะกันแล้วนะคะ
ไม่ใช่มาม่าเรายังไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้แช่
เอ้ย
เขาจะไปแช่มาม่าอยู่
ตั้งน้ำหอนเอาน้ำหอนใส่เอานะเนาะ
เอาน้ำมันมาใส่กับอะไรฮะตู้อยู่อะ
มีไหน มีกล่องเยอะเลย
น้ำมันเยอะ
เอาน้ำมันใส่เอาน้ำมันมาก่อนแหละ
อันนี้ มาม่านะคะนี่อันนี้คือเป็นมาม่า
มาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ดนะคะ
อันนี้มาม่าเผ็ด
จะเป็นเส้นดำๆเส้น
เส้นดำๆ
มาม่าอะไรนะ
นี่นะคะ คือที่แบบโดนหน้าแบบนี้อยากจะรู้ว่าเราแพ้อะไรก็ต้องไปติดตามช่องน้องทิพย์เชียงตุงนะคะว่าแพ้อะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ต่อจากนี้เราก็จะมากินมาม่านะคะ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะ ของพี่ใหม่นะคะ
ค่ะ
ใช่ สวยๆเรามาแต่งสวยแล้วมากินมาม่าอีกนะคะ
<laughs> หิวพอดีนะคะ
คือแพ้คราวนี้ใครแพ้จะต้องทำโทษอะไรพูดมาเลย ทีเดียว
เขียนคิ้วเขียนคิ้วค่ะ
เขียนคิ้วนะคะแล้วแต่เราจะเขียนคิ้วติดหรือว่า
เอาสองคิ้วดีไหม
ตื้นหรือว่าติดแล้วแต่
ใช่ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะก็
ถ้าคนแพ้ก็ต้องยอมนะคะ
ใช
วันนี้ความสวยของเราอยู่
่ <laughs>
ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
อยู่ ธรรมชาติด้วยนะ
วันนี้ความสวยของเราไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆนะคะ สนุกเกี่ยวกับอาหารทำอาหารก็
มันต้องจับเวลาไหมมันต้องจับเวลาไหมเนี่ย
ช่องน้องแป้งเชียงตุงนะคะ
ไม่ใช่ต้องเฮ็ดถึง
ตอนกินอ่ะเราต้องจับเวลาไหมต้องจับเนาะ
จำเนาะ
จับสิ
จับสิอันเนี้ยเราจะ
สักกี่
มีไหนคะ
2 นาทีก็ไรเยอะเนาะ
2 นาที
กิน2 นาทีก็ไรกะ
2 นาทีมัน
กรอบกำกันนะ
นี่ส่งไปน่ะใส่สองกล่อง
กินได้ไหม
2 นาทีที่ขายตั้งไหนอยู่
นะ
เลย
ใส่ตั้งเสียงไงเรา
2 นาที
ใส่ตั้งเสียง
แบ่งกัน
5 นาทีอะ
ใส่ตั้งเสียงก่อน
ก็มันเอ็ด
5 นาทีเนาะ
เอาใส่อันนี้
แค่ย่างอินตัก
5 นาที
ใส่ดิ
อะไร
ใส่เสียงอ่ะ
เก็บไปอันหนึ่งอันได้กล่องนึง
5 นาทีอะตั้งนาที5 นาทีเนาะ
ใส่น้ำเสียงเนาะ
ไม่ไหวมั้ย
ใส่น้ำเสียง
ทีล้อ
กินไหวใช่ไหม
ใส่ตั้งเสียงแต่ว่าพริก
ไหวเราไหว
10นี่มันยาวไป10นี่ยาวไป
ประมาณ5
โดน
5 นาที
นาที
แน่นอนโดน
พอ
ประมาณ5นาทีเอามาเลย
แน่นอน
เราเอาหวานลงมากันนะ
เอาหวานลงมาเอาหวานลงมา
ใส่ตั้งเสียงพริกมันใส่ตั้งเสียง
นี่กำลังเตรียมกันอยู่นะคะ
ใส่เสียง
กัน
อันนี้มาม่าเขายี่ห้อนี้นะคือเผ็ด
เสียง มันต้องใส่เสียงเสียงถ้าไม่งั้น
เผ็ดมากๆเผ็ดจนน้ำตาไหลเลยนะคะเราเคยกินมาแล้ว
มันต้องมันต้องแบบ มันต้องง่ายเกินไปไงถ้าเราใส่
จริงอะ
ใช่
ขนาด
หมด
เผ็ดจนน้ำตาไหลจริงๆขนาดใส่มาม่าอีก2 นะ
นั้นเลยนี่ง่ายเกินไปใช่ไหม
ขนาดใส่2
ที่เรา
ฉัน
อันนะ
ยอมเนี่ยเดิน
ยอม เรายอมไปเราไม่ยอมแล้วเนาะ
ง่ายกันไปไหมเนี่ย เราไม่ยอมแล้ว
ต้องสู้
ตานี้
ต้องสู้นะคะ
เห็นคิ้วนะจ๊ะ
ต้องสู้สู้สู้
ตานี้เห็นคิ้วนะจ๊ะ
สู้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 
ตานี้โดนคิ้วนะคะตานี้
คิ้วนี่จัดหนักเลย
โดนคิ้วนะคะโดนคิ้วนะจะได้สวยๆเหมือนเรา
ใช่แล้วนะคะ
นี่นะคะนี่เผ็ดมากเลยนะคะ
พี่ติ๊บต้องกินเยอะๆนะ
อันนี้
อันนี้ยังไม่เขียนคิ้วมาโดนแน่นอน
น้องพอม
พี่กินเป็นพี่กินเป็นของเผ็ด
ใช่แล้ว
สู้เขานะทีมอะไรนะทีมแตงโม
สองชั้นเลยไหม ทีมแตงโมค่ะ
แตงโม
แล้วก็ส้มโอ
ส้มโอนะคะป้ายของเราอยู่ไหนป้ายของเราอยู่ไหนมาโชว์หน่อย
ค่ะแดงหมด โน่ ไปแล้วหาย
นี่ส้มโอนะคะ ส้มโอจะมีน้องทิพย์น้องแป้งน้องหอมหนุ่มนะคะทีมนี้
แตงโมมีคนเดียวแตงโมมีคนเดียวตอนนี้
แตงโม ไม่มีมีพี่ใหม่นะคะอยู่ข้างๆอยู่นะคะแล้วก็
พี่ใหม่นะคะ น้อง
น้องโบหองน้องโบฟองนะคะโบ
หิวข้าวแล้วตอนเนี้ย
<laughs> หิวข้าวแล้วกำลังจะเตรียมกันแล้วค่ะ
อ๋อมีน้อยเดียวเหรอ อันนี้ซุปเปอร์เผ็ดเลยนะเนี่ย
ซุปเปอร์เผ็ดเลย
ใส่น้ำร้อนแล้วนะ
ใส่เลยแค่เห็นแล้วก็จี๊ดเร็ว ยังไม่ทันกินเลยปักแดงไว้ก่อน
น้องหอมหนุ่มนี่แรงมากเลย
พี่ใหม่
เหมือนตุดดิน
ตุดลิ้น
ตุดลิง
ดิ่ง
มันตุดลิงเลย
ต้องโทษพี่ใหม่
เห็นตุดดิน
โอ้ยขำอ่ะ
เฮ้ยหอมดูเมื่อกี้พี่ว่าแล้วเมื่อกี้ถ้าเรามีโอกาสทำให้เขาเต็มที่หอมหนูไม่ทำเองนี่โอนแล้วบอกแล้วก็ไม่ฟัง
ขำมากเลยนะ ใช่
ไม่พังหรอไม่พัง
ไม่พังหรือว่าไม่พัง
ไม่ฟังไม่ฟัง
ไม่พัง
ไม่ฟัง งานนี้ตลกฮามากนะคะ
นี่แหละบอกแล้วไม่ฟังกัน
ใส่ในนี้สิ
ทุกคน
เอาเราต้องใส่จานเนี้ยเราต้องใส่จานแล้วกิน
ต้องกินอันนี้ เฮ้ยกินในกล้องนี่สิ
แต่นี่
กินในก๊อกนี่สิ
สวยกว่านะ
เราสวย
เออใช่ใช่
เราไม่
โอ้ มันที่ปุ๋ยวะเนี่ย
โอ้โห
เพื่อน
อ๋ออันนี้ต้มกันแล้วนี่
เอาน้ำร้อนใส่แล้วค่ะ จะนอ
ต้มอะไรจ๊ะ
นั่นก็ปื้อเนาะ
ต้มอะไรมันมีในกล่องเราเสียใน
วันนี้เป็นงานใครนะงานฉลอง
ไม่มีงานฉลอง
<laughs> งานปาร์ตี้เล็กๆนะ
งานปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
ปาร์ตี้เล็กๆของน้องโบ
บ้านๆนะคะ
ฟองนะคะ
กินของญี่ปุ่นไม่ว่าแล้วนะ
โอ้งานน้องโบฟองนี่จัดหนักมากเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดา
กินของญี่ปุ่นแล้ว
ญี่ปุ่นเลยนะ
ญี่ปุ่นเลย
เนี่ย
จัดไม่ธรรมดานะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งแบบโอ้ขำอะไรนะมีความสุข
ค่ะ
กำนี้เอากำนี้กันนะตอนนี้
กำมาม่าอย่างเดียว
<laughs> ตอนนี้กำลัง
แล้ว
รอมาม่าเพจอยู่นะคะรออยู่
เอาไปไหนหมดแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะ
เดี๋ยว มันเสร็จแล้วเราจะไป
สีปากหายไม่หายหาย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
อยู่
เดี๋ยวกินอันนี้ก็เติมมา
เขาเผ็ดแล้วอ่ะเขาเผ็ดแล้วดู
<laughs>
ยังไม่ทันชิมนะเนี่ย
ยังไม่ทันชิมเผ็ดเลย
ไอ้ไม่มีตังค์นี้แล้วเหรอไม่มีตังค์
เดี๋ยวเราจะ รอนะเวลา
มีซี่
รอแข่งขันกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะชนะนะคะเดี๋ยวเราไปชมเลยนะคะว่าใครชนะทีมใครจะชนะดีนะคะ
เอ้ย ไม่นั่งมันต้อง เดี๋ยวหมูหยองไม่ดีมันต้องนั่งคนนี้คนนึงคนนึงคนนึงกินเองแล้วเราก็อยู่ข้างๆอย่างเนี้ย
ค่ะตอนนี้นะคะช่วยกันทำใส่น้ำพริก
น้ำพริกถั่วเน่าเอ้ยไม่ใช่
เกลือ
เอาอันนี้ใส่ถุงก่อนอันนั้นใส่
ถั่วเน่า
พริกเกลือนะคะพริกหม่าล่านะคะเผ็ดเผ็ดนะ
ใส่ในนี้
อ๋อใส่ใน
คะแซ่บ
เลย
นี้เหรอ
แซ่บเลยนะคะน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะคะทีนี้ใครจะร้องไห้ก่อนนะคะ
อาเจ้ามาดู ทีมไหนจ้าน้ำตาไหล
ใครจะร้องไห้ก่อนนะน้องหอมหนุ่มนี่แน่นอนแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ ขนาด
ร้องไห้ก่อนแน่เลยขนาดไม่ทำอะไรยังร้องไห้เลย
น้องหนุ่มกินก่อนน้องหนุ่มกินก่อนนะ น้องหนุ่มกินก่อน
โอ้
น้องเล็กเนี่ย
น้องเล็กกินก่อน
โหน้ำพริกนะคะหม่าล่า
มันพริกมันน่
มันหอมมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
าเสร็จ
ใส่หมดเลย
แซ่บอีหลีดิมา
ใช่ จูนะ
คลุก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 
ไม่เหลืออะไรนะ
คลุกเลยคลุกเลย
คลุกเลยคลุกเลย
ทำไมมันง่ายเกินไป
ทำไมมันง่ายเกินไปใช่ โอ้โอ้สีสันออกมาเลยอ่ะ
โอ
กินโอ้ยตายแล้ว
้ โอ้แซ่บน้ำลายไหล
มาม่า
มาม่าค่ะ
โอ้กลิ่นมันแรงมากเหมือนจะเผ็ดมากเลยโอ้
เจอ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
สองใช่
แซ่บมากนะเนี่ย
สามถุงเลยเนาะนี่เนาะ
สองถุง แต่ไม่เคยถ้าคนละกระป๋องขวดก็เอ้ยคนละกระป๋องนี่ดีเนาะ
ถ้ามันได้ใส่เกลือเกลือน้องบอกกินเร็วกว่ามันเผ็ดแห้งนะ
<laughs>
แอบใส่
ใส่ก็อะไรเออ
เปลี่ยนสึกไงเปลี่ยนสึกไง แอบใส่เกลือนิดหน่อยดิมันจะเผ็ดแต่พอใส่เกลือนี่มันดีเผ็ดหน่อยนิดหนึ่ง
ใส่ก็อะไรเออ มันดี
เอาเผ็ดๆนี่แหละ
ชิมเลยกันแน่เอ้ยใครจะชิมก่อนต้องชิมมันเนาะ
เอาเป็นนี้แน่
ไม่ชิม
ไม่ชิมไม่
ไม่ชิมแล้วไม่ชิมเดี๋ยวคนเผ็ดก่อนนะ
แล้ว
เราไป
ต้องชิมแล้วนะฮะ
ห้องน้ำแป๊บ
เราจะจัดเลย ก็อีอันนั้น
แค่เห็นนะคะเนี่ย
เผ็ดจนสีแตกเนี่ยโอ
โอ้ โอ้
ยอด
โอ้มันเหมือนเส้นผมใครเนี่ย
เส้นผม
ผมไม่เป็นแบบนี้สีดำไม่ เส้นผมไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ไม่งอขนาดนี้
ไปนะคะเราจะกำลังจะเข้าสู่การแข่งขันกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาเต็ม
ใช่แล้วค่ะบ้าน
เอาใส่ก็
ชื่อยัง
เอาใส่ยังไง
เอาใส่ในนี้ก่อนเนาะ
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
เอาใส่ก่อนเลย
กำลังจะชั่งดูนะคะว่าอันไหนคือจะ
เดี๋ยวก่อนมีใครเดากดหน่อยกดหน่อยหนึ่งสอง
นั่นก่อน
ติ๊ง
อันนี้ตาช่าง
อะไรนะ
ไม่มัน
อันนี้ตาช่างใช่ไหม
เป็นที่เตะกิโลไงติ๊ดติ๊ด
ตาช่าง
ที่เตะกิโล
ติ๊ด
แต่กิโลติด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 
ที่เตะกิโล ที่กดไม่ใช่ค่ะที่เตะนะคะโอเคที่เตะ
เตะกิโลนะ
โอเคที่
กิโลโอ้
เอาอันช่างไหมอ่ะเอา
เด็กดู ไหนอะไรกดดูก่อนว่าอันไหนลงอันไหนลง
ไหมอ่ะ
อันนั้นลงกดดูหน่อย
เยอะกว่า กดเด้อ
ตึง
โอ้
ตึงโอ้ อันนี้หนักแล้วค่ะอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ตึง
โอ้ แล้วใครจะรู้ไหมเนี่ยอันไหนคือ
เดี๋ยวผมก็ไม่ได้กินพอดี
เอามาเลยเอาเกินกิโลมาชั่งเลย
โอ้เท่ากันเลยเท่ากันเท่ากัน
โอ้โหตาช่างวางบนโต๊ะเลยค่ะ
ตาชั่งมาแล้วนะคะ
มาช่างนี่เลยบนโต๊ะเลย
เอาบนโต๊ะเลย
เอาบนโต๊ะเลย
ตาช่างเราจะช่างดูเลยนะคะ
โหไม่ได้
ว่าจะช่าง
เดี๋ยวแป๊บอันไหนถูกอันไหนผิด
นี่ผิด
อันนี้ถูกอันนี้ถูกอะ
อันนี้ผิด
เออนี่ถูกอะเออนั่นถูกอะ
เออ
กลัวไม่เท่ากันอีกนะคะ
น้อง
นักขีด
กี่ขีด
3
สี่ขีดสี่ขีดสี่ขีด
สี่ขีดเอาออกสี่เอาออก
เอาออกออก
ขีด
สี่เหมือนกัน
ว้าว
เยี่ยมยอด
ตบมือให้ใครเนี่ย
กัน แม่นยำมากนะคะ
แม่นมากเลยนะคะ
เนียนมากเลยอ่ะ
แล้ว
โอ้ยไม่ใช่
เอาอะไรก็ไม่
โอ้ยใครจะเริ่มเอาไม่
กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เรานี่ ยืนให้กำลังใจอยู่ข้าง
ของเราสองคนใช่ไหมขยับ
เอา
ๆอ้าว
พี่จะกินก่อน
มาใกล้กันหน่อย
นี่นะ
เขาจะลงแข่งก่อน
เราจะยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ เราจะยืนตรงนี้ก่อนนะ
งานสองคนนี้แข่งกันเลย
เออ
กินกันเลย
สองคนแข่งกันนะคะ
คำเดียวไปแล้วเนี่ย เอาไม่อยู่ข้างหลังเราเหรอ
อย่าพูดแบบนั้น
โอ้ยกองเชียร์
โอ้ย
เชียร์
กองเชียร์
เอ้ยไปเรา
กองเชียร์ใช่ไหม
แค่ไปก็ไปแล้วเนี่ย
เรานั่ง ถื
กองเชียร์
แค่ไปก็ไปแล้วเนี่ย
อปันเล่นนะ
เอาเลยสู้สู้
โอเคนะคะกำก็ยืน
สู้
เฮ้ย
หน้า
ไม่ไหวก็แบ่งเลยนะ
จับเวลาจับเวลา
ฮะ
โทรศัพท์มาจับเวลา
จะเวลาก่อนจะเวลาก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวจับเวลาก่อน 5 นาที
5 นาที
มันไม่ใช่
5 นาทีให้หมดใช่ไหม
เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า
มีช้อนด้วยไหม
5 นาทีให้หมดพรุ่งนี้
เอา
อะไรนะ
อยากได้ช้อนมา
แล้วแยกให้ดีกินเลย
อ๋อ
เอา
ไม่เอาช้อนแล้วมันช้า5 นาที
กี่วิดีกว่ากี่วิ
5 นาที
ให้หมด
เดี๋ยวอันนี้
5 นาทีให้หมดหน่อย
หนึ่งประมาณแค่ตามมัน5 นาทีทีนี้ก็
นี่ เฮ้ย ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ
มันจะอันนี้แบบเข้าไปติ๊กหรอ ถ้ามัน5นาทีก็ติ๊กเลยเนอะเดี๋ยวมันจะเป็นสตาร์ทเนี่ย อ้าว
เริ่ม
มันต้องแบบเนี่ย5นาทีมันคือห้อง
ต้องปัดหน่อยไหมกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
แต่แค่อันนี้มันเป็นอันจับเวลา
ตั้ง
นี่จับเวลาเสร็จเริ่มมา5นาที
จับนาที
ปึ๊บกินพร้อมกันหมดดีไหม 5 นาทีเหรอ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ให้
เอาใหม่
5 นาที
3นาทีเยอะหนอ
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ถึงโทรศัพท์เลยโอ้โห
3 นาทีเลยหนอก็ว่า 3นาทีอะไรเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
5 นาทีเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี่อีกอ่ะโอ้ยใครจะไปกินจุบ
โอ๊ยโอ๊ยวาง
โอ้มัน
เอางั้นก็ 5 นาที5 นาที
ไอตอนไม่กินนี่ยังไม่รู้
5 นาทีให้หมดเนาะ
ใช่ตอนให้กินนี่มาให้ 5 นาทีนานเกินไปเดี๋ยวคอยดู
ไม่รู้ 5นาที5 นาทีโอเค 5นาทีให้หมดใช่ไหม
เอาเลยนะจับเวลานะคะจับเวลาเลยค่ะดู
5 นาที
5นาทีให้หมด
อ่านนะ
ใช่ไหม
5 นาที
นะ
5 นาที
ให้หมดนะ
one
1 2 3เอาไว้เลย
2 3 ลุยลุยเลยพี่เอาเหรอให้หมดนะให้หมดนะสู้
อ้าว สู้
นี่นาทีอยู่ตรงนี้นะ
สู้สู้สู้
เร็วๆพี่แบงค์
สู้สู้สู้
พี่แบงค์เอาอมใหญ่ๆเลยโอเค
สู้สู้แตงโมสู้สู้แตงโมสู้ตายแตงโมสู้ตายแตงโม
พี่แบงค์อมใหญ่ๆ แบงค์ใหญ่ๆเลย
สู้ แตงโมสู้สู้เก็บแดงเลยเก็บ
ไหวไหมไหวไหม
แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
แดงเลยเฮ้ยดูหน้า ไปเก็บแดงเลย
น้องแบงค์
กูหอมสู้สู้กูหอมสู้สู้
สู้ สู้สู้
เจอเอาวะเฮ้ยเราหล่น
เอาถูกเอา
ตายแล้วเราหล่นคิวแล้ว
เก็บแดงเลยดู
เราหล่นคิวนะคะ
ไม่ได้เลยโอ้ยน้ำตาไหลน้องแก้วน้ำตาไหลเลยดูไทย
โอ้
ดูไทยสองก้อนเลย เอ้ยสู้สู้มึงหอมมึงเอ้ยน้ำฟองแล้วสู้ สู้เอากำลังใจหายไปไหนหมดอ่ะ สองก็หายไป สู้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 น้ำก็ไม่เตรียมไว้นะสู้สู้สู้อ๋อลงแก้มแดงแล้วไฟออกหูแล้วไฟออกหู ไฟออกหูโอ้ ตาคนเลี้ยงเตรียมคนเลี้ยง
แล้วจะไปที่หยอด
เอ้ยกินน้ำได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเตรียมน้ำเตรียมน้ำเอ้ยเว้ยเตรียมน้ำมาให้หน่อย
น้ำมันมา
สู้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 
สู้สู้
พี่ดิมเอาไปเย็บลงเอาไปเย็บลง
สู้สู้
แพ้หนาแพ้หนาแพ้หนาเอาไปใหญ่
ทิชชู่หน่อยทิชชู่หน่อย
เอาไปใหญ่เอาไปใหญ่เอาไปใหญ่เออ
เห็นไหม
แล้วมีเวลา เดี๋ยว โอ้ไม่ได้กันแล้ว
ไม่ได้กันแล้ว
โอ้เผ็ดอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปใหญ่โอ้ยน้ำเผ็ดโอ้ยใหญ่
4 3 0 2 4 4 3 0 2 4
เอาไปใหญ่เลยเขาจะเสียงเลย
เอาเยอะๆพี่
4 3 0 2 4
อยู่เลยพูดเลย
เต็มน้ำเลยไหม
เอาไปใหญ่เลยเอาไปใหญ่เลย
3 นาทีแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่คนแพ้คนชนะแล้วกันเนาะ
ตอนนี้ไม่มีอารมณ์พูดแล้วอะ
เอาไปใหญ่เอาไปใหญ่
เขาแพ้แล้วอ่ะเอ้านี่แบบนี้เหรอ
ได้สิแต่ได้ เอาไปใหญ่เออเอาไปใหญ่พี่ เออ
บอกกินแล้วเผ็ด
ตัว
อย่างนี้เลยเหรอ
เอาไปใหญ่เอาไปใหญ่
แค่คำเดียวก็ไปแล้วอ่ะเรา คิดว่าอะไร
เอาไปใหญ่เอาไปใหญ่
เอาใหญ่
ไม่เลย
เอาใหญ่เอาใหญ่หอมนุ่มหอมนุ่ม
โอ้ย พักเลยนะ แล้วหมด พี่ก็ไม่เสียเลย
ตาก็มา โอ้แล้ว
น้ำตาตก
โอ้หมดแล้วโอ้ถังออมเร็ว ถังออมเร็วไป
หมดแล้วหมดแล้ว
เราออมเร็วเราออมเร็ว
มาทีนะ
เอา เอาออมเร็ว ทางนี้ทางนี้
เย้ ชนะเราชนะ
หมดก่อนบันก่อนบันก่อน
แบบ
น้ำตาเราตก
ตื่นเต้นเลย
เราปวดก่อนนะ ไปเราหมด
ไปทำจ้า
คิวยิบตา
หน้าคนนี้
ฮัลโหล
เอาแค่ไหน
เห็นไหมไหน
เอ้ย
เราหมดก่อนนะ เราหมดก่อน
เราชนะ
ไม่เลยอ่ะ
เราชนะคนเดียว
ไม่มีอะไรพูด เสร็จแล้วก็
เราอีกดิ เอาเราไปไหน โอ้ยอย่ามาหายนะ
หลบกล้องทุกคนเลย
เผ็ดมาก
หลบกล้องทุกคนเลย
โอ้โห แข็งแรงด้วยอ่ะ
หลบกล้องทุกคนเลยค่ะต้า
ชอบปกี้กับกี้ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ยน้ำตาไหล
พิมพ์แดงโมเริ่มเลย พิมพ์แดงโมเริ่ม
เผ็ดเหลือเกินเผ็ดเหลือเกินแตงโมเริ่มเลยเนาะ กินแตงโมเสโอเคปิดคลิปเลยไม่ไหวเฮ้ยทำโทษ
ใครชนะ
เราชนะ
เราชนะ
เราหมดก่อน
เราแพ้นิดเดียวเอง
เดี๋ยวเหรอ คิ้วสวยๆน้ำตานะคะ น้ำตาไหลกันทุกคน มาอะไรเผ็ดขนาดนี้
หรือว่ากินแตงโมก่อนก็ทำด้วย เผ็ดมาก
คืออะไรกัน
รายการอะไรก็ไม่รู้
รายการอะไรไม่รู้ เผ็ดน้ำตาไหล
อิ่มก็อิ่มด้วยเนาะ
ทุกคนเลย โอเค
ปวดท้องตอนนี้
กำเนี่ยยังกัน
เวลาจะเยอะมั้ยน่ะ
เอาก่อนได้หนึ่งอันหนึ่งอันเนาะนี่สามอันหนึ่งเต็ม อะไรเจ๊
ก็ทางเติมแล้วอ่ะ
โอ้น้องไห้เลยอ่ะ คืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย
คือมึงไงเนี่ยเขาขัดใจเขาขัดคนนะกองหายได้ไม่ดีนะก็แรงลุงกูสั่งกลางไหลว่า
อันนี้มีกินก็ปักแรงเลยกิน
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอันนี้ดีกว่า
ของหวานครับ
ปาก
วางการน้องแป้งน้ำตาไหลค่ะ หัวก็ไม่เคยหัว
อันนี้พูดออกมาเร็ว
ใช่ทายก่อนคือแบบ เดี๋ยวมันออกทางเดิมเหมือนว่าพี่ยามันไม่ได้จริงๆเป็นคนที่แบบ
พักก่อนนะ
กินอิ่มแล้วใส่แทงไรอะใส่แทงออกอย่างเดียว
เอาใส่แทงแล้วเต็มวงอ่ะ
เขย่าเขย่า
คือ แต่ละคนนี่น้ำตาไหลกันหมดนะคะ
นี่ไม่ต้องเก็บลงก็ไล่จุกก้นออกเลย
อะไรนะชกคนหน่อย ทำที่หมูนะ แค่ตัวแม่ซื้อของไก่ซื้อมันคือเจมอนหรอ
เจอแส
ปากหายปากหายเอาไว้ ความสวยเราไปในหมด
ไม่หนู
ไม่มีความสวยเลย
ไม่มีคำว่าสวยแล้วตอนนี้
โอเค
ต้องเขียนคิ้ว
เอาก็ถ่ายรูปแล้วก็
เดี๋ยวเขียนคิ้วกันถ่ายรูป
เขียนคิ้วก่อนนะ
เขียนคิ้วก่อน
อ๋อโอเคนะคะ
เอาหน้าปกมันเป็นมีอยู่วะ
เดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยว
อ๋อ
ลงโทษก่อนนะคะเดี๋ยวค่อย
ใช่เมื่อกี้ไม่ใส่มาม่าด้วยนี่
ไป คือเผ็ดมากนะคะพูดอะไรไม่ออกเลย
ใส่มาม่าตอนกินแบบเยอะพูดเอง
ก็เอากันเอากัน
นี่เดี๋ยวแคปเอานี่เดี๋ยวแคปเอานี่ก็ได้
เดี๋ยวเขาไปชมนะคะ
ใครกำดันแล้วอ่ะจับเวลามาเถอะได้
การเขียนใครจะลงโทษนี่คือใครกลุ่มแตงโม
ตีครูกำโคโคมันขึ้นตั้งเหนือจมูกอะ
นะคะจะลงโทษ
ก็เลยอ้วนอ้วนอ้วนเอาใส่เอาใส่เอาใส่เอา
โอเค
เห็นแล้วสุดยอดเลยค่ะ นะอันนี้จะโลนผ่านมีนะคะ
เอาแล้วแต่ใครก็จะพอให้มันป้อยนั่นเลย แล้วแต่ว่าใคร
นี่
คนเฟ้คนเฟ้นั่งเลยจ้า
แล้วเราใส่พี่ใหม่เราใส่พี่ใหม่เธอไม่ต้องใส่พี่ใหม่เดี๋ยวพวกอันพวกเธอไม่กล้าใส่กัน
แล้วใส่บัวของเองใส่บัวของเอง
ได้ได้อ๋อเราต้องใส่บัวฟอง
<laughs>
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
แล้วจัดเลยนะ ให้เพื่อนแบบสวยๆเลยนะไม่ใช่จัดคน
โอ้ คนกลางเลยเหรอ
ให้
เลี้ยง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 เออเลี้ยง
เออไป
อันนี้ก็ได้ว่าอันนี้แต่ว่า
จะสวยแล้วจะสวยแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่
อันนี้แล้วแต่ไม่มี
อันนี้ก่อน
จำกัดขีด เอาให้สวยๆเอาให้สวยๆ
ว้า
มันออกเก้บัตเตอร์น้ำนี่
ไม่ออกอ่ะ
สองคิ้ว
แป
นั่นน่ะไม่ออกเติ้ลน้ำมันออกนี่เอาใหม่ๆ
ลคิ้วมาแปลเขียนคิ้วมาเลย
เฮ้ยเขียนแล้วนะ
ไม่ใช่อันนี้เขาไม่จะเอาเขียนคิ้วมา
เออเขียนคิ้ว
เราเขียนคิ้วอ่ะ
ในเนาะ
มากเลยจะดีมาก
แสดงว่ามันไม่เหมาะกับหน้าดาว
นะคะ
จะสักคิ้วให้เพื่อนโบหองนะคะ
อีกสองคิ้ว
ไม่ อยากให้ละ
อันที่ไม่ดีไม่มีหรอ
เอาอะไรลีก็ไล่แล้ว
มีจำกัดไหม
อันนี้ดีก็
ลีก็ไล่
ให้กี่ครั้ง
แล้วแต่จัดไปเลยจัดเท่าไหร่ก็จัดไปเลยตอนนี้กำลังโดนโทษอีกนะฮะ
ดีๆนะเดี๋ยวหักนะ
กำลังโดนโทษสองคิ้ว
เอาสวยๆนะเพื่อน
เขียนน้ำตาลเลย
เอาไม่ใช่สีดำอีกนะ อะไรวะ
โอ้โหมีสองคิ้วเหรอ
อย่างกับจะวาดการ์ตูน
มีสองคิ้ว
สองชั้น
อ๋อมีสองชั้นเหรอ
คิ้วสองชั้น
โอ้
เอ้ยอย่าขึ้นสูงดิ
คิ้วมันไม่เท่ากัน
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เอา
เอ้ยมันต้องซักเอีย
เอ้ยสวยสวยสวย
ต้องซักเอียเนาะไม่ไปซักคิ้วอันนี้
เอ้ยสวย
โอ้โหน่าจะทำแบบนี้เนาะ
มา
ไปซักคิ้วไงสวยแล้วค่ะ
ทีละ โอ้ยสวยไหมคะ
จัดเลยนะฮะ
ตาโบพอง
พี่แป้ง
สอง โอ้ยพี่แป้ง
อู้
โอ้แล้วก็เอาสองชั้นมา
ฝีมือดีฝีมือดี
ใส่แล้ว
เออ
อู้
โอ้
สวยเลยจ้า
ทำเป็นหนาๆแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยไหมโอ
คิ้วสองชั้น
้
ต้องซอยตาด้วยไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วอะไรเนี่ยคิ้วสองชั้นเลย
มีคิ้วต้องมีตาด้วยอ่ะ ต้องมีตาด้วยเนาะ
เฮ้ยมัน เฮ้ยเหมือนเราแต่งสวยให้เขาเลยอันนี้
ใช่สวยมากเลย
อันนี้ไม่ยอมนะเนี่ยเฮ้ยต้องเอาที่ไม่สวยดีกว่า
ว้า
เออ
สวยสวย
มาสำหรับเราพี่ใหม่ เราจะไม่มีสองคิ้วเหมือนเขานะ
ค่ะ
เอาสองคิ้วสิต้องเทียบสวยๆดิ
ไม่เราจะไม่ตั้งโอ้
จะมีสามคิ้วเหรอ
โอ้ขอโทษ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 
เร็วไหมเสียหาย
เสือ
ไม่ใช่ดู
เอานี้ก็ได้นึงก็
เอาทำไมคิ้วมัน
พี่ใหม่มันเป็นคนหน้าหวานอยู่แล้วไงมันต้องแบบให้มันกดๆหน่อย
ทำไมคิ้วมันติดกันไล่โอ้คิ้วหนาขึ้นแล้ว
คิ้วหนาขึ้นไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
จัดสวยๆเลยนะ
เออจัดสวยๆเลย
สวยเลยเป็นคนละคนเลย กลายเป็นใหม่วลิกาเลย
เจ้าของคลิปนะคะ
ไม่ใช่เจ้าของคลิป
ใหม่วลิกาเลย
เดี๋ยวมันต้องแบบมีงอก
สวยอันนี้สวยกว่าคนอื่นเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
มันต้องเป็นแบบนี้พี่ใหม่
เฮ้ยทำอะไรทำอะไร
ตลกมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเค โอเค
สวยใช่ไหม
ถ่ายคลิปเอาเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรนี่ยังไม่ค่อยเยอะ
อันนี้สวยอันนี้
ไม่ถ่ายรูป
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเดี๋ยว
มาไหน
เดี๋ยวตกใจ
เดี๋ยวตกใจ เดี๋ยวตกใจคิ้วตัวเอง ว้าย ยังไงยังไงหน้ายังหวานอยู่นะพี่อะไรเนี่ยไปหล่นๆเลย พี่ไปกดใครมาพี่ไปกดใครมาอย่ามาลงทุนเรานะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน้าปก
มา
เอาทีมเราทีมเรา
ไปตรงหลังอ่ะ
ทีมเราสวยๆไว้ทีมเราสวยๆไว้
พี่อย่ายกสูงสิ
โอ้โหสองกล้องเลยนะ
ทางนี้ทางนี้ทีมทางนี้
ยื่นมาข้างหน้าอย่างนี้แหละเออยื่นมาอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันจะเหมือน
มองกล้อง หนึ่งสอง
โอเค
ยิ้มสวยเท่าไหร่ก็ไม่สวย ไหนนะ
ไหน โอ้โห
เกินเกิน
แล้วทางลีแล้ว
อันฝ่ายนี้ก็มีแบบสีแดงแดงสีแดงแดง ฝั่งนี้ก็ดำดำ
อะไรเลยนะไปค่ายลูกเสืออะไรเลยนะ
จะ ค่ายทหาร
ค่ายทหารมาถาม โอเคนะคะ คือ
พอไหมคลิปพอไหมพอไหม
พอ
น่าจะพอเนาะ
ใช่แต่ละคนนี่คือนะ
อันนี้คือแบบลงโทษเมื่อกี้ตอนนี้แบบว่าสวยๆไว้ชนะสวยๆนะคะ
ชนะสวยๆชนะแบบสวยๆนะคะ
มาม่าก็หมดไปแล้ว
หน้านี่แดงกันหมดเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
เราโดนลงโทษเยอะกว่า
จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะคลิปนี้นะคะ ก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ฝากไปติดตามช่องอะไรนะน้องหอมหนุ่มนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
การจับอะไรแบบนี้
สลัก
สลักนะคะ ก็แล้วก็น้องทิพย์เชียงตุงนะคะ ในการแข่งขันลูกโป่งเนาะ
ใช่ เอาโลวิ่งกันเหนื่อยกันมากเลยนะคะเมื่อกี้นี้
แล้วก็
แป้ง
พี่แป้ง
น้องแป้งเชียงตุงนะคะ
แข่งขันธรรมล่านะคะ
หมาล่านะคะ โอเคนะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์และกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ